บันทึกภาพแล้วขณะนี้กำลังบันทึกวิดีโออยู่ อันนี้เป็นการสอบทดสอบ ของนักธรรมศึกษาชั้นโท วัดเฉลิมพระเกียรติ มีเด็กมาเรียนเกือบเยอะ จะมีดู
ลอกกัน
เด็กชายแว่น ยิ้มดิ
ทำเสร็จอย่างนี้อ่ะ
ห้องว่างจัดโต๊ะกันเยอะแยะ
แปด
นุ่น นุ่นเลยคนไหนนุ่น ยิ้มเลย นักเรียนรู้จักพี่ไปไหนจักรพันธ์ จักรพันธ์อากรบุรี ได้กี่ข้อแล้วนักเรียน
ข้อห้าค่ะ
มันง่ายอย่างกระป๋อกล้วยเข้าปากเลยนะ
อาจารย์ผมเสร็จแล้ว เขียนนี่ ผมเสร็จแล้ว
ไงครับ
โคตรเขียนหาย
มันอยู่แถวนั้นแหละ มันซ่อนอยู่มั้งเลขเจ็ด
โอ้โหเขียนอยู่ไม่ได้
ตาไม่แว่นก็ไม่ใส่
คิวสั่งตั้งใจเรียน
เสียดายวันนี้นักเรียนน้อยไปหน่อย
แล้วเยอะครับ
รอเรือหกตัวครับ สองนิ้วแล้วสี่นิ้วเหรอข้อสี่ละชูสองนิ้วเลยขายที่โพเหรอ
นิโพบุคาราบาว เป็นยังไงล่ะนิโพ นี่ไงน่าจะเป็นอย่างนี้
ยก I love you
นี่ไงเฮ้ยบ้าเอาข้างมือทำดิ
เออทำได้